EXIM Bank เร่งสร้างผู้ส่งออกรายใหม่เข้าสู่ตลาดโลก โดยเปิดตัว EXIM Thailand Pavilion ช่วยให้ผู้ประกอบการไทยเข้าถึงแพลตฟอร์มการค้าออนไลน์ระดับโลก ผ่านบัญชีสมาชิกของ EXIM Bank ใน Alibaba.com ฟรี 1 ปี แถมพี่เลี้ยงช่วยบริหารจัดการและประชาสัมพันธ์สินค้า ยกระดับสินค้าและบริการของไทยให้ได้มาตรฐานสากล พร้อมตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคยุค Next Normal ดร.ดาม สุคนทรัพย์ ประธานกรรมการบริหาร และประธานกรรมการกำหนดกลยุทธ์และนโยบาย ด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ ธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทย EXIM Bank กล่าวว่า EXIM Thailand Pavilion เป็นแพลตฟอร์มใหม่ของการค้าออนไลน์ ที่ผู้ประกอบการไทยสามารถเข้าถึงได้ เป็นการช่วยย่นระยะทางและระยะเวลาการติดต่อธุรกิจระหว่างผู้ประกอบการไทยกับผู้ซื้อในต่างประเทศ ช่วยสร้างผู้ส่งออกรายใหม่ หรือผู้ส่งออกป้ายแดงของไทยได้มากขึ้น โดยมี EXIM Bank ให้การสนับสนุนด้านข้อมูลความรู้ เงินทุน ตลอดจนเครื่องมือบริหารความเสี่ยงทางการค้าระหว่างประเทศ เพื่อช่วยให้ผู้ส่งออกรายใหม่ สามารถค้าขายในทุกตลาดอย่างมั่นใจ
พวกเราถือว่าการริเริ่ม EXIM Thailand Pavilion เป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญในการส่งเสริมให้ผู้ประกอบการไทย ได้เรียนรู้วิธีการก่อตั้งธุรกิจ การพัฒนาและการแสวงหาลู่ทางในการปรับตัวให้เข้าถึงตลาดในภูมิภาคต่างๆทั่วโลก
ดร.รัก วรกิจโภคาธร กรรมการผู้จัดการ EXIM Bank เปิดเผยว่าผู้ประกอบการไทย โดยเฉพาะ SME ยังค้าขายออนไลน์ในประเทศเป็นหลัก ทั้งที่ตลาดในประเทศมีข้อจำกัดหลายประการ ในทางกลับกัน ตลาดโลกมีความน่าสนใจกว่ามาก แต่การค้าส่วนใหญ่เกิดขึ้นทางออนไลน์ ซึ่งเติบโตอย่างก้าวกระโดดถึง 24% ขณะที่การค้าโลกหดตัวรุนแรงถึง 9% ในปี 2563 เช่น จีนมีมูลค่าตลาดการค้าออนไลน์ 2.6 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ สหรัฐอเมริกา 9 แสนล้านดอลลาร์สหรัฐ และอินเดีย 6.7 หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐ ผู้ประกอบการไทย จึงไม่ควรมองข้ามโอกาสในการค้าขายให้แก่ผู้ซื้อในประเทศต่างๆ ผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ ซึ่งเป็นการกระจายตลาด สร้างโอกาสใหม่ทางธุรกิจ และลดการพึ่งพาตลาดในประเทศที่ขยายตัวได้ยาก โดยทาง EXIM Bank ร่วมมือกับ AJ E-commerce Authorized Partner ของ Alibaba.com จัดโครงการ EXIM Thailand Pavilion ขึ้น เพื่อช่วยให้ผู้ประกอบการไทยมีช่องทางนำเข้าสินค้าไปขายบนแพลตฟอร์มการค้าระดับโลก ภายใต้บัญชีสมาชิกของ EXIM Bank ทั้งนี้เมื่อมีผู้ซื้อจากต่างประเทศติดต่อให้ความสนใจสินค้า ระบบจะทำการแจ้งให้ผู้ประกอบการทราบผ่านช่องทาง SMS และอีเมลทันที โดย EXIM Bank เป็นผู้สนับสนุนค่าสมาชิก พร้อมจัดให้มีทีมงานบริหารร้านค้า และทำการประชาสัมพันธ์ไปยังกลุ่มเป้าหมายฟรี 1 ปีเต็ม ผ่านทางแพลตฟอร์มออนไลน์ระดับโลก Alibaba.com ที่สามารถเข้าถึงผู้ซื้อจำนวนมากกว่า 26 ล้านราย เน้นการขายส่งระหว่างผู้ผลิตกับธุรกิจต่างๆ เฉลี่ยต่อวันมากกว่า 400,000 รายการ ผู้ประกอบการไทยที่เข้าร่วมโครงการจะได้รับโอกาสเข้าไปอยู่ในซัพพลายเชนของอีคอมเมิร์ซโลก สอดรับกับเมกะเทรนด์ของโลกที่เรียกว่า Next Normal
เห็น3ตลาดยักษ์ใหญ่ของ e-commerce โลกไหมครับ มันเป็นตลาดที่สินค้าไทยมี competitive advantage อยู่ในทุกรายการ มันเหลือแค่ว่าพวกเราจะเริ่มติดกระดุมเม็ดแรกอย่างไร เพราะฉะนั้นเมื่อกี้เป็นการ confirm นะครับ ว่าพี่น้องผู้ประกอบการ SME ไทยมีที่ยืนแน่นอน แต่แต่งเนื้อแต่งตัวเข้าไปสู่ e-commerce ในมุมของแพลตฟอร์มเหล่านั้นได้อย่างไร อันแรกก็คือให้ท่องคาถา 4 ทันนะครับ ทันทีต้องสามารถที่จะ response ได้ 24/7 หมายความว่าเราจะต้องมี ความรวดเร็วในการตอบสนองความต้องการของผู้บริโภค ทันใจนะครับ เราต้องมี logistic strategy ที่ฉับไวนะครับ ทันกระแสต้องรู้จักว่า mega trends ของโลก ผมพูดไปในหลายเวทีแล้วในเรื่องของ G D แล้วก็ H นะครับ ส่วนทันโลกก็จะเป็นเรื่องของมาตรฐานสากล ซึ่งพวกเราต้องเรียนรู้ เรามีแพลตฟอร์มที่เราเรียกว่าที่รักนะครับ Thailand Pavilion เป็นหนึ่งใน subset โปรแกรมของที่รัก ที่รักไม่ได้ทำอะไรมากไปกว่าการเป็นประตูไปสู่โอกาสให้กับผู้ประกอบการ 4 ขั้นตอนในการเริ่มต้นของพวกเราทำอย่างไร ง่ายๆนะครับ เราสมัครนะครับดาวน์โหลดแพลตฟอร์มที่รักโปรแกรม เข้าไปกรอกข้อมูลส่วนตัวในมุมของรายละเอียดของนิติบุคคลนะครับ ใช้เวลาเพียง 5 นาที และนอกเหนือไปกว่านั้นก็คือเรามีโค้ชที่สามารถตอบคำถามได้นะครับ เป็นฮอตไลน์สามารถโทรเข้ามาได้ที่ 020376099 เพียงเท่านี้ครับ ทางเข้าประตูแห่งโอกาสในโลกของ global e-commerce อยู่ที่ปลายนิ้วของทุกๆท่าน